สวัสดีค่ะ วันนี้นุชก็พาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมสวนปาล์มที่อำเภอคลองท่อมนะคะ จังหวัดกระบี่นะคะ ซึ่งสวนปาล์มแห่งต้องบอกว่าคลองท่อมที่กระบี่เนี่ยมีแต่สวนปาล์มเต็มไปหมดเลยนะคะ และปาล์มแห่งนี้นะคะ ก็เป็นปาล์มอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ แต่สวยงามมากๆค่ะ เจ้าของมีเคล็ดลับอะไรเป็นใครอยู่ที่ไหนบ้าง เดี๋ยวจะให้แนะนำตัวแล้วก็ให้ทุกท่านได้รู้จักนะคะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ครับองค์ธรรมโชติครับ
พี่ปลูกปาล์มมา ยี่สิบสี่ ปี
ครับประมาณยี่สิบสี่ปี
ค่ะ ก่อนหน้านี้ปาล์มมีปัญหาอะไรคะ
อ่าลูกลูกไม่ก็เป็นครับ
ค่ะ
ประมาณสามสองสามปีที่แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
หน้านี้ฤดูนี้มันเป็นฤดูแล้งเนาะฝนมันไม่ค่อยตกปกติแล้วปาล์มมันต้องเป็นยังไงคะ
ดูรุนแรงครับ ครับ ช่วงก่อนหน้านี้ใบใบใบ ประมาณเดือนที่แล้วใบค่อนข้างเหลืองมากอะครับ
ค่ะ
ครับ
ใบเหลือง
ลูก ครับผม
แล้วตอนนู้แต่ตอนนี้ที่ดูใบมันเขียวมากเลยนะคะ
ครับครับ
พี่ใส่ผลิตภัณฑ์อะมิโนแอมโกรของเรา
ครับผม
แล้วพอใจมากไหมคะ
ผม ผมคิดว่าผมพอใจครับ
<laughs> ได้เขียวมากเนาะได้เขียวมากๆนะคะ
ครับครับครับ
แล้วก็ตอนเห็นบอกว่าจะตัดสินใจใช้ตัวนี้ตลอดไป
ครับครับ
เพราะว่าราคามันถูกด้วย
ต้นทุนมันถูกครับ
เนาะเนาะแล้วก็มันยังได้ผลขนาดนี้อีกนะคะ
ครับ ครับครับครับผมคิดว่าในใจผมผมว่าผมผมสังเกตนะครับผมว่าต้องดีมาก
ค่ะ อืมอืม
ผมคิดว่านะครับนะแต่ว่าผมว่าต้องจ่ายเวลาคิดเลยกัน
ค่ะ ค่ะ
ผมเล่ประมาณสักสามสี่รอบผมคิดในใจผมมันผมว่าผมผมสังเกต
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าผมจ่ายประมาณนี้สักสี่รอบเล่ถ้าว่าที่ผมไม่ใจยิงผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
อืม
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม